สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สอง วันนี้กลับมาพบกับครูพลอยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันในเนื้อหาเรื่องของการล้างอุปกรณ์ที่ใช้ในการรับประทานอาหารนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเป้าหมายในการเรียนรู้วันนี้ นักเรียนจะต้องเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างหนึ่งก็คือความสำคัญของการล้างอุปกรณ์ที่ใช้ในการรับประทานอาหารว่า เอ๊ะทำไมนักเรียนต้องมาเรียนเรื่องนี้กันนะสองก็คือ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาดอุปกรณ์นะคะสามก็คือเรื่องของขั้นตอนในการล้างอุปกรณ์ที่ถูกต้องสี่ก็คือประโยชน์ของการล้างอุปกรณ์ในการรับประทานอาหารนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าความสำคัญ เอ๊ะทำไมเด็กๆต้องมาเรียนเรื่องนี้กันนะ แต่ก่อนอื่นนักเรียนต้องมารู้ว่าอุปกรณ์ในการรับประทานอาหารมีอะไรบ้าง หรือมันคืออะไรอันนึงไปดูหน้าตาอันนี้ก็คือจานนั่นเองนะคะสองก็คืออะไรเอ่ย ชามนะคะสามก็คือถ้วยนั่นเองสี่ก็คืออะไรเอ่ยแก้วน้ำและห้าก็คือช้อนส้อมนั่นเองนะคะ เหล่านี้เป็นอุปกรณ์ที่นักเรียนใช้ในการรับประทานอาหารในแต่ละมื้อในแต่ละวันเนาะ อุปกรณ์เหล่านี้เมื่อใช้เสร็จสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องล้างทำความสะอาดทุกครั้งนะคะ ไม่ควรทิ้งไว้เพราะมันอาจจะทำให้เกิดเชื้อโรคเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาทานข้าวเสร็จเด็กๆป .สอง ทุกคนจะต้องฝึกล้างทำความสะอาดอุปกรณ์ที่นักเรียนใช้ทานหมดนี่เลยนะคะ เพราะว่านักเรียนโตแล้ว อย่าให้พ่อแม่ต้องเป็นคนล้างนะคะ นักเรียนต้องฝึกล้างได้แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนกัน เราจะได้รู้วิธีว่าการล้างนี่ต้องทำยังไงนะคะ ต่อไปนักเรียนรู้แล้วว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการรับประทานอาหารมีทั้งหมด เหล่านี้ที่คุณครูให้ดูนี่คือห้าอย่างเนาะ จาน ชาม ถ้วย แก้วน้ำ ช้อนส้อมนะคะ ต่อไปแล้วอุปกรณ์ที่นักเรียนจะใช้ในการทำความสะอาดล่ะ มีอะไรบ้าง ก่อนอื่นจะต้องมีฟองน้ำหรือที่นักเรียนชอบเรียกว่าสกอตไบรท์นะคะสองก็คือแผ่นขัดหรือฝอยขัดสามก็คือน้ำยาล้างจานสี่ก็คือผ้าสะอาดและห้าก็คือกะละมังใบใหญ่นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีประมาณนี้ห้าอย่างหลักๆเนาะ เพราะว่าอุปกรณ์เหล่านี้เวลาใช้งานเสร็จแล้ว นักเรียนจะต้องรู้จักปิดฝาน้ำยาล้างจานให้สนิทเพื่อป้องกันการหกเลอะเทอะเนาะ หลังจากนั้นทำความสะอาดแผ่นขัดหรือฟองน้ำเวลานักเรียนล้างเสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนต้องทำความสะอาดเอาฟองมันออกเอาเศษอาหารที่ติดออก แล้วก็กะละมังก็ทำความสะอาดแล้วก็คว่ำให้แห้งสำหรับผ้าเมื่อใช้เสร็จแล้ว นักเรียนควรจะซักให้สะอาดแล้วก็เอาไปตากให้แห้งนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคเนาะ อันนี้คือวัสดุอุปกรณ์ที่นักเรียนจะใช้ในการล้างทำความสะอาดนะคะ ต่อไปเดี๋ยวนักเรียนมาดูคลิปวิดีโอขั้นตอนการล้างอุปกรณ์ในการที่นักเรียนจะทำเนี่ยมันเป็นยังไงเป็นการ์ตูนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ลายพื้นที่ บทเรียนออนไลน์ ป สอง
นี่เป็นคลิปวิดีโอนะคะ
การงานอาชีพ
การงานอาชีพป สอง ดูนะคะว่าการล้างจานชามถ้วยและช้อนส้อมทำยังไง
การล้างจานชามถ้วยและช้อนส้อมไปดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ ใช้ช้อนกวาดเศษอาหารออกจากจานชามถ้วย
ขั้นตอนที่หนึ่งใช้ช้อนกวาดเศษอาหารจากชาม
ขั้นตอนที่สอง
ถ้วย ขั้นตอนที่สอง
ล้างจานชามถ้วย
ล้างจานชามถ้วยและช้อนส้อม
และช้อนส้อมในน้ำสะอาด
ในน้ำสะอาดหนึ่งครั้ง
ขั้นตอนที่สามผสมน้ำยาล้างจานในน้ำสะอาดหนึ่งถ้วยหรืออาบน้ำหนึ่งฟอง
ขั้นตอนที่สาม ผสมน้ำยาล้างจานนะคะในกรณีที่นักเรียนล้างถ้วยเยอะๆนักเรียนจะต้องผสมแต่ถ้า
ขั้นตอนที่สี่
ล้างนิดหน่อยก็เอาใส่ฟองน้ำพอ
ใช้ฟองน้ำชุบน้ำยาล้างจานแล้วถูจาน
ขั้นตอนที่สี่ก็คือ แช่
ชาม ถ้วย ช้อนส้อม
พวก
ทั้งภายในและภายนอกด้านหน้าและด้านหลัง
ถ้วยจานหลังจากนั้นนักเรียนก็ล้างทำความสะอาดทั้งด้านในด้านนอกภายในภายนอก
ขั้นตอนที่ห้าล้างจานชามถ้วย
หลังจากนั้นขั้นตอนที่ห้าก็คือ
และช้อนส้อมในน้ำสะอาด
ล้างจานชามให้สะอาดในน้ำสะอาดสักสองสามน้ำจนหมดฟองนะคะ
สองถึงสามครั้ง จนหมดฟองและไม่ลื่น ขั้นตอนที่หก
ขั้นตอนที่หกก็คือนำจานชามที่ล้างสะอาดหมดแล้วเนี่ยไปผึ่งให้แห้งนะคะ
จานชามช้อนช้อนส้อมไปชั่งหรือผึ่งแดดให้แห้ง
และขั้นตอนที่เจ็ดก็คือเก็บจานชามถ้วยเข้าในที่ให้เรียบร้อยนะคะเช็ดให้แห้งแล้วก็เก็บเข้าในที่เก็บของเขาให้เรียบร้อย
ขั้นตอนที่เจ็ด เก็บจานชามถ้วย ตู้ช้อนส้อมเก็บเข้าที่เก็บ เมื่อเก็บจานชามถ้วยและช้อนส้อมในตู้ ให้ใช้ผ้าสะอาดคลุมเพื่อป้องกันฝุ่นละอองและแมลงศัตรูนะครับ
นี่ และอันนี้ก็คือ ในส่วนของ ขั้นตอนวิธีการในการล้างหรือทำความสะอาดจานชามของนักเรียนนะคะต่อไปเรามาดูว่าสรุปแล้วขั้นตอนในการล้างมีทั้งหมดเหล่านี้นะคะหนึ่งก็คือใช้ช้อนกวาดเศษอาหารสองก็คือล้างจานชามในน้ำสะอาดหนึ่งครั้งสามก็คือผสมน้ำยาล้างจานหรือเทน้ำยาล้างจานใส่ในฟองน้ำแล้วก็สี่ก็คือใช้ฟองน้ำขัดถูบริเวณจานชามให้สะอาดห้าก็คือล้างจานชามในน้ำสะอาด สองถึงสาม ครั้งจนหมดฟองหกก็คือผึ่งนะคะให้แห้งเจ็ดก็คือเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยอันนี้คือขั้นตอนการล้างจานชามทั้งหมดนะคะ ต่อไปประโยชน์ของการล้างอุปกรณ์เหล่านี้ก็ต้องมีอยู่แล้วนะคะหนึ่งก็คืออุปกรณ์ที่นักเรียนใช้ในการรับประทานอาหารของเราเนี่ยจะสะอาดแน่นอนอยู่แล้วปราศจากเชื้อโรคแล้วก็ปลอดภัยจากเชื้อโรคเมื่อนำมาใช้งานในครั้งถัดไปสองก็คือประหยัดค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ถ้าเราทำความสะอาดเนี่ยของพวกนี้มันก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวขึ้นเราก็จะประหยัดเงินเนาะไม่ต้องไปเสียเวลาหรือไปเสียเงินซื้อใหม่ตลอดตลอดนะคะสามก็คืออุปกรณ์ที่นักเรียนใช้งานเนี่ยมันก็ใช้ได้นานไม่ชำรุดไม่เสียหายเพราะว่าเราดูแลรักษามันทุกๆครั้งอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็คือประโยชน์และเป็นเนื้อหาทั้งหมดในเรื่องของการล้างจานชามล้างอุปกรณ์ที่ใช้ในการรับประทานอาหารนะคะ หลังจากนี้เด็กๆได้เรียนไปแล้วเด็กๆหลายคนก็ทำเป็นอยู่แล้วแต่หลายคนยังไม่เคยได้ทำฝึกช่วยพ่อแม่ทำความสะอาดล้างจานชามทุกครั้งหลังกินข้าวนะคะ ต่อไปเราไปทบทวนความรู้ความเข้าใจกันหน่อยใบงานสองหน้าที่นักเรียนจะต้องทำก็คืออันนี้เลยให้นักเรียนเติมคำให้ถูกต้องนะคะอ่ารูปที่หนึ่งเป็นรูปของอะไรนักเรียนก็เขียนมาให้ถูกนะคะถ้าจำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูในคลิปเนาะต่อไป ใบงานต่อไปก็คือให้นักเรียนเขียนประโยชน์เมื่อกี้เพิ่งพูดไปเลยว่าประโยชน์ของการทำความสะอาดนั้นคืออะไรบ้างเนาะมีสามข้อนะคะ นักเรียนก็เขียนมาเนาะต่อไปหน้าที่สองก็คือให้นักเรียนเขียนลำดับขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ในใบงานมันมีหกเนาะนักเรียนก็เขียนเรียงให้ถูกนะอันไหนหนึ่งอันไหนสองอันไหนสามอันไหนสี่อันไหนห้าอันไหนหกและตอบคำถามอีกสองข้ออย่างข้อที่หนึ่งถามว่าถ้าล้างจานชามไม่สะอาดจะเกิดผลเสียต่อผู้ใช้อย่างไรอืมอันนี้ก็คิดเอาแล้วค่อยๆตอบมานะคะ ข้อที่สองเพราะเหตุใดจึงไม่ควรล้างแก้วร่วมกับจานชามที่ใส่อาหารติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอันนี้นักเรียนก็ลองไปคิดดูนะคะเมื่อนักเรียนทำใบงานเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อแล้วก็ตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย